สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชม พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์เนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะกาบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางวัดใจล่างเม็ดเดียวเน้นๆว่าซั่นค่ะพี่น้องคะวัดใจล่างเม็ดเดียวเน้นๆเพิ่นบอกว่าหนึ่งทับสองทับหกหกเนาะจ้ะเจ็ดเก้าตัวเดียวเน้นๆว่าซั่นพี่น้องคะกาพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อแนวทางเด่นสิบ ล่างเนาะจ้ะเด่นสิบล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องคะเด่นสิบล่างอย่างเดียวคือศูนย์ สาม แปด เก้ามาตัวใดตัวหนึ่งเด้อว่าซั่นพี่น้องกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเอ่อดับร้อยบนว่าซั่นของอินทรงวดที่แล้วหลุดเด้อพี่น้องคะงวดที่แล้วดับร้อยบนของอินทรหลุดนะคะอันดับหากับหนึ่งมาถึงหาถึงหนึ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ดกับสี่ว่าซั่นพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะจวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องค่ะ คันผู้ใดมัก กะจวดได้คือเก่าแต่ว่าเพิ่นดับแค่หลักร้อยแต่ว่าดับร้อยงวดที่แล้วเพิ่นก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับดับหลักหน่วยข้างถึงดับหลักหน่วยอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะของอาจารย์ท่องกรเนาะพี่น้องเนาะ ดับหนึ่งหลักหน่วยบนว่าซั่นพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องค่ะขั้นมักเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอัน อาจารย์นั่นแอดคู่เมืองเนาะค่ะแอดคู่เมืองเอาเพิ่นอันมาจับมัดแนวทางของอันยาโมออกศึกเนาะพี่น้องมีแต่อันกับอันเนาะพี่น้องอันเพิ่นบอกว่า ถ้าหนึ่งมาสิมีหนึ่งสี่หนึ่งเก้าห้าสี่ห้าเก้าเจ็ดสี่เจ็ดเก้าแปดสี่และแปดเก้าอันนี้คือแนวทางแอดคูเมืองจับมัดยาโมออกศึกเนาะค่ะพี่น้องมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างเนาะค่ะหน่วยล่างของแอดกัปตันเนาะจ้ากุมภาหกหกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้ถือกมืออยู่เนาะค่ะพี่น้องยายไพ่ก็เอามายายไพ่เสียมาถือกมืออยู่เนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งเฉพาะหลักหน่วยล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแนวทางของอัน แอดสมเนาะจ้าสิบหน่วยล่างว่าสั่นพี่น้องจ้าสิบหน่วยล่างงวดที่แล้วเข้าสี่หลักสิบหลักหน่วยเข้าเจ็ดมาเบิ่งค่ะหลักสิบเพิ่นให้หยังแม่มาเนาะจ้า ศูนย์สองหกหลักหน่วยคือเจ็ดเก้าหนึ่งสามลองเบิ่งค่ะพี่น้องคะกะลองเอาไปจับเบิ่งตัดดับตัด นี่ออกกะจวดจ้าได้เลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางสิบหน่วยล่างเอ็ดสมเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง อันแนวทาง ศาลาพักใจปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นว่าจังซี่ล่ะพี่น้องงวดนี้อย่าฝ่าไปเบิ่งเลขตารางมาเบิ่งเลขเด่นเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะเด่นห้ากับหกเด่นเจ็ดกับเก้าถ้าเป็นเบิ้ลก็ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าอันตะวันเลขเบิ้ลปีนี้ทั้งปีบ่มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งว่าปีหกหกสิมาบ่เนาะจ้ะนาสิเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหกหกว่าซานอ่ามาเบิ่งเลขตารางเพิ่นจ้ะพี่น้องจ้ะหนึ่งสองเก้าเจ็ดสามหกห้าเนาะค่ะ คันอ่านผิดขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปลายฝันเนาะค่ะ แอดปลายฝันเล่าให้มาแล้วว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะเด่นล่างว่าสั่นเนาะจ้าเด่นล่างแอดปลายฝันเนาะค่ะ เด่นแปดกับเก้าล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางเด่นล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเด่นล่างแล้วมาเบิ่งเด่นบนค่ะเด่นบนแปดกับหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องจากแนวทางของแอดปลายฝันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสุดขอบฟ้าวาสันจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาเนาะจ้าสุดขอบฟ้าวาสันเนาะ อ่างวดก่อนเพิ่นให้เก้าเก้ากับหนึ่งเก้าว่าสันพี่น้องงวดนี้ให้หนึ่งสี่กับสามสี่พี่น้องลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เก้าเก้าก็หนึ่งเก้าน่าจะเห็นผ่านตาอยู่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าได้ลงอยู่ งวดนี้หนึ่งสี่กับสามสี่เนาะพี่น้องสามตัวคือศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่และหนึ่ง สาม สี่พี่น้องจ้าแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเพราะว่าเลขเพิ่นบ่หลายคู่เนาะจ้ะจากแนวทางสุดขอบฟ้าว่าสันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แนวทางอาจารย์มาต้าบ่วะ ขอโทษขออภัยพี่น้องคันเว้าบ่ม่วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแนวทางของอันชัยชุมแพเนาะจ้ะชัยชุมแพงวดที่แล้วยายไพ่ได้ลงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะยายไพ่ลงบอกว่าเพิ่นให้เด่นหนึ่งบนเนาะจ้ะเด่นหนึ่งบนเพิ่นมาได้พี่น้อง เพิ่นมาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า ออกหนึ่งเก้าเนาะพี่น้องเนาะเด่นหนึ่งงวดนี้เพิ่นบอกว่า เด่นแปดกับหนึ่ง เพิ่นบอกว่าหนึ่งแปดแปดหนึ่งแขนแขนจวดจาดฟาดบึมไปเลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางบนชัยชุมแพเนาะจ้ะเพิ่นฟันหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะฟันเม็ดเดียวเน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบ้านไผ่เมืองพลเนาะค่ะบ้านไผ่เมืองพลหนึ่งกุมภาหกหกว่าสั่นเนาะพี่น้องสามห้าสี่ห้าเจ็ดห้า แปดห้าสามหกสี่หกเจ็ดหกและแปดหกมักกระจวดค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางบ้านไผ่เมืองพลเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดคู่เมืองวัตถุรวยไววสันพี่น้องจ้า ลองเอาไปใส่เบิ้งพี่น้องบัตทารวยไวเนาะค่ะเก้าสี่วสันพี่น้องจ้าวัตถุรวยไวเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเด่นล่างของแอดแอมมี่เนาะค่ะ เอ่อสี่หกเก้าพี่น้องจ้ามาตัวใดตัวหนึ่งแนวทางเด่นล่างเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบบนตัวเดียวเน้นๆแอดหมูว่าสั้นสิบบนเพิ่นให้หาว่าสั้นเนาะจ้าห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหกและห้าแปดมากระจวดค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางของแอดหมูว่าสั้นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพิชัยแอดพิชัยงวดที่แล้วเพิ่นให้เด่นเนาะจ้ะอ่า เข้ามาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะพี่น้องเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เก้าหนึ่งและเก้าสี่มามาทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะพี่น้อง มาตามต่อจ้างวดนี้งวดใหม่เด้อว่าสั้น หกเจ็ด แปดเจ็ด หกสี่ค่ะพี่น้องค่ะ จวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้อง สามตัว สามคูตบโตตัวร่องกับมีเนาะพี่น้องเพิ่นมีแปดสี่หกเจ็ด อ๋อแปดเจ็ดหกสี่พี่น้องจ้าเพิ่นให้มาซ้ำนี่แต่ว่าเพิ่นมีตัวเด่นแค่สามคู่เนาะจ้ะลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดฟาดบึมมาเลยเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทาง สองสามคู่มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเด่นบนเด่นแนวทางของแอดพัชมนเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า สามตัวเพิ่นมีศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สองตัวบนมีสาม เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด กันศูนย์ สาม แปดและศูนย์ สาม หกนำเด้อข้างล่างหก แปด หก เก้า หก หนึ่ง หก สอง หก ศูนย์และเก้า แปดมักกระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยว่าสั้นค่ะพี่น้องค่ะจากแนวทางของแอดพัชมนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับเนาะจ้ะเลขหลงทางและเลขดับลางของแอดนาคิโนเนาะจ้ะหลงทางว่าสันงวดที่แล้วเพิ่นหลงทางสองว่าสันมาบ่ฮอดเนาะพี่น้องออกสี่เจ็ดว่าสันงวดนี้หลงทางแปดว่าสันเนาะค่ะจากแนวทางของแอดนาคิโน บัดนี้มาเบิ่งดับลางเพิ่นงวดที่แล้วดับลางหนึ่งออกสี่เจ็ดงวดนี้ดับหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ แสดงว่าแปดกับหนึ่งบ่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะพี่น้องค่ะคันมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มได้คือเก่าเนาะค่ะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอ่อคู่โต๊ดแม่นๆว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นว่าเนาะคู่โต๊ดแม่นๆงวดที่แล้วเข้าอะไรเอ่ยว่าซั่นเข้าเก้าหนึ่งเนาะจ้าคู่โต๊ดเนาะพี่น้องเนาะเก้าหนึ่งว่าซั่นงวดนี้มีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าและศูนย์ หก มักกะจวดจากคู่หกไปกลับเนาะจ้าเนาะ จวดจ้าดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดยกคุดเนาะจ้าแอดยกคุดเราบอกว่าลางสองตัวมาตัวว่าต่อจ้ามาได้ทั้งสิบและหน่วยเนาะงวดที่แล้วเจ็ดกับแปดมาเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ศูนย์กับหนึ่งว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้า เก็บไว้พี่น้องจ้าแคปหน้าจอไว้เอาจะใส่กับแนวทางของแอดติว่าได้เลยเนาะค่ะเนาะพิจารณาเป็นแนวทางใดค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอ่อ แอดนิติแล้วจับมาเนาะจ้าแอดนินิติจับมาว่าสั่นมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเพิ่นได้เพิ่นจับให้หนึ่งเก้าเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้หลักสิบคือห้าเจ็ดเก้าหลักหน่วยคือสองสี่ห้าเพิ่นจับได้คือห้าสองห้าสี่ห้าห้าเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าเก้าสองเก้าสี่และเก้าห้าอันนี้คือแนวทางของแอดนิติจับเข้ามาว่าสั่นค่ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางล่างสองตัวล่างเพิ่นเนาะจ้าแนวทางของแอดสมเนาะค่ะสองตัวล่างมีศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง เจ็ด สอง เก้า สอง หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด หก เก้า หก หนึ่ง และหก สามมักกะจวดค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแต้มล่างงวดที่แล้วแต้มล่าง แต้มล่างสามเนาะจ้ะ ดับแต้มล่างเนาะค่ะงวดนี้ดับแต้มล่างหนึ่งว่าสั่นค่ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักตัวใดก็จวดจัดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ลุเอ่ออาจารย์ดี เพิ่นบอกว่าอาจารย์ดีเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นเข้าอีหยังพี่น้องจ้ามาเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นจับคู่ได้เนาะพี่น้อง เข้าเด่นคู่โตดบ่พี่น้อง แต่ว่าถือต้นอ่าเข้าตัวนี้เนาะพี่น้องตัวเพิ่นเข้าเนาะจ้ะ อาจารย์ดีเนาะจ้ะอาจารย์ดีนี่เข้าตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเข้าคู่โตดเนาะจ้ะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องคะงวดนี้เพิ่นให้อีหยังมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่นสูตรหนึ่งห้าศูนย์สี่แปดเด่นสูตรสองห้าศูนย์สามแปดเน้นเน้นหนึ่งแปดศูนย์แปดเน้นเน้นห้าแปดและศูนย์แปดชนกันสองสูตรอยู่ที่ศูนย์แปดเนาะพี่น้องเนาะ ชนกันหลายสูตรเลขมักเพิ่นมักหนึ่งแปดกับศูนย์แปดว่าสันจ้าสามตัวเพิ่นมีสี่ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปด เอ่อ ห้าศูนย์แปด ห้าสี่แปด เพิ่นเน้นศูนย์แปด สี่ศูนย์แปด กับห้าศูนย์แปดเนาะจ้ะ สองสูตรซ้นกันเนาะจ้ะพี่น้อง อีกสูตรที่สอง ห้าศูนย์แปด กับหนึ่ง สามศูนย์แปด อัดหนักๆไปเลยว่าสั่นค่ะพี่น้องคะกับพิจารณาเป็นแนวทางใดอาจารย์อาจารย์ดีว่าสั่นซื้อเพิ่นเนาะค่ะ อัดหนักๆเน้นๆไปศูนย์แปดกับหนึ่งแปดว่าสั่นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางฝันเป็นจริงเนาะพี่น้องสองตัวล่างเพิ่นว่าสั่นเพิ่นว่าสองตัวล่างให้มาห้าสาม สามหก ห้าศูนย์และศูนย์สามเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเข้ามาปิดท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์ช้างพารวย อาจารย์ช้างพารวยงวดที่แล้วเขาเจ็ดสี่ออกให้เจ็ดสี่ออกสี่เจ็ดเนาะจ้ะ เราหลุดสี่พร้อมเนาะพี่น้องงวดนี้เพิ่นฟันหาพี่น้องจ้าห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสาม เม็ดเดียวสองห้า เก้าสองห้าว่าสันพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เขามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ ว่าจะใดที่ยายไพศรีว่าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า